สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้าของวันที่ 2 กรกฎาคมกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย โหดพอได้ลุ้นแชมป์ไหม เปิดไลน์อัพเลสเตอร์หลังจ่อได้ 3 แข้งใหม่ไฉไลกว่าเดิม โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดซื้อขายถือว่าครึกครื้นไม่ใช่น้อยนะฮะ แม้จะอยู่ในช่วงระหว่างการแข่งขันฟุตบอลยูโรก็ตามที ซึ่งตอนนี้กระแสของทางแมนยูนั้นกำลังมาแรงมากเลยทีเดียว ทั้งการคว้าตัวเจดอน ซานโช และก็เปิดการเจรจาซิล ราฟาเอล วาราน แต่ในขณะเดียวกันเลสเตอร์ซิตี้ที่แม้จะไม่ได้เสริมทัพอย่างครึกโครม แต่พวกเขากำลังนำบรรดานักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมแบบเงียบๆ โดยทัพจิ้งจอกสยามเพิ่งจะซิลนักเตะมาได้1ราย และก็มีอีก2รายที่จ่อเข้ามาเพิ่มทัพ ดังนั้นเราลองมาจัดแผนการเล่นดูดีกว่าว่าในฤดูกาลหน้าพวกเขาจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ไหวหรือไม่ เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นชื่อเรื่องการเสริมทัพที่ชาญฉลาด พวกเขาสามารถซื้อนักเตะธรรมดาคนหนึ่งมาปั้นให้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ริยัต มาเรช และอื่นอีกมากมาย ซึ่งตลาดซื้อขายครั้งนี้ พวกเขาซื้อนักเตะได้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะ โดยเรามาเริ่มจากที่รายแรกกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว นั่นคือแพทสันดาก้า กองหน้าผู้ซึ่งย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กด้วยค่าตัวประมาณราว 23 ล้านปอนด์ เขาทำผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะ โดยเฉพาะในฤดูกาล 2020 ที่กดไปแล้วถึง 34 ประตู จากทั้งหมด 42 นัด หลายคนคาดหมายมาว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเจมี่ วาร์ดี้ที่ปีหน้าจะอายุครบ 35 ปีแล้ว ส่วนรายที่ 2 นั้นยังไม่มีทางนะฮะ แต่ก็เรียกได้ว่าจอเต็มที่แล้ว เขาคนนั้นคือโบบาการิ ซูมาเล่ มิดฟิลด์ร่างใหญ่ของทางเรลสโมสรแชมป์ลีกเอิงรายล่าสุด โดยคาดกันว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณราว 22 ล้านปอนด์ เราอาจจะได้เห็นกองกลางจอมขยันรายนี้เล่นร่วมกับทางยูริติเลอมอง และก็วิลฟริดเอนติตี้ในฤดูหน้าก็เป็นได้นะ ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็นไบรอันเบอร์ทาร์ดแบ็กซ้ายประสบการณ์สูงที่เพิ่งจะมีข่าวกับทางเลสเตอร์ซิตี้ไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ตกลงจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว ด้วยสัญญา 2 ปี หลังจากหมดสัญญากับทางเซาแธมป์ตันเมื่อวันพุธที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา โดยจากรายชื่อทั้ง 3 คนแม้จะไม่ได้สตาร์ทแถวหน้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทีมมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นชัดเจน ทั้งแนวรุกกองกลางและก็แนวรับ ส่วนระบบการเล่นนั้นน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะฮะ โดยงานนี้ระบบแผนการเล่นของโรเจอร์นั้นไม่ได้ตายตัว ขึ้นอยู่กับคู่แข่งที่พวกเขาต้องเจอ สำหรับแผนนี้เขาจะต้องปวดหัวกับการเลือกแนวรุก เพราะมีนักเตะคุณภาพทั้งดาก้า บราน วาร์ดี้ และก็อิเฮนาโซ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งถูก drop อยู่ข้างสนาม ถ้าหากเลสเตอร์จะใช้งานดาก้าเป็นตัวจริงเลย วาร์ดี้คงต้องยอมแถวให้กับรุ่นน้องตำแหน่งกองหน้า ส่วนแดนกลางก็ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อย เมื่อทางซูมาเร่นั้นจะจับคู่กับทางเจเรมอง ขณะที่ทางเบอร์ทาร์จะรับบทเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้าย ต่อมาในระบบ 3-5-2 หากโรเจอร์นะผมต้องการจะเล่นแบบกองหน้าคู่ ในระบบ 3-5-2 นั้นน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้ว โดยเบอร์ทาร์และก็ทิโมธีกัสตาเย่ จะช่วย support เกมรุกทางริมเส้นตำแหน่งวิงแบ็กส่วนตำแหน่งกองหน้าหลายคนน่าจะอยากจะเห็นการจับคู่กันระหว่างดาก้าและก็วาร์ดี้ว่าจะยิงกันกระฉูดแค่ไหน โดยแผนนี้นั้นยังทำให้โรเจอร์เนี่ยจะได้ใช้มิดฟิลด์3ตัว ประกอบไปด้วยซูมาเร่เทียรมัน และก็เอนจิตี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าแน่นปึกเลยทีเดียว ต่อมาสุดท้ายระบบแผน 4-3-3 แผนนี้จะช่วยให้โรเจอร์นั้นได้ใช้แนวรุกอย่างเต็มที่ในระบบกองหน้า 3 ตัว โดยทางอีเฮียนาโซจะขยับออกไปเล่นตัวรุกริมฝั่งขวา ขณะที่ทางบรานจะได้เล่นริมเส้นฝั่งซ้าย ตามที่เขาถนัดคอยป้อนบอลให้กับกองหน้าอย่างทางดาก้านั่นไง เลสเตอร์สอยเบอร์ทาร์ดเสริมทัพฟรี โดยเลสเตอร์ซิตี้ได้ไบรอันเบอร์ทาร์ดมาเสริมทัพแบบฟรีๆหลังนักเตะเพิ่งจะหมดสัญญากับทางเซาท์แฮมป์ตันไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเงินที่ทางไบรอันเบอร์ทาร์ดแบ็กซ้ายประสบการณ์สูง ดีกรีทีมชาติของอังกฤษนะฮะ ตกลงย้ายไปอยู่กับทางเลสเตอร์ซิตี้แบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมเงื่อนไขที่สามารถขยายได้อีก 1 ปี ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาของเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยกองหลังวัย31ปีรายนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญากับทางเซาท์แฮมป์ตันที่อยู่ค้าแข้งมานานกว่า 7 ปีเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยตลอดซีซั่น 2020 ได้ลงเล่นในลีกให้กับทางนักบุญแดนใต้ไปแล้วทั้งสิ้น 29 เกม โดยเบอร์ทาร์ดได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอล เอซีมิลาน และก็ RS โมนาโก แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะมาอยู่กับทางเลสเตอร์ โดยซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าจิ้งจอกนั้นมีปัญหาตัวเลือกตำแหน่งแบ็กซ้าย เพราะทั้งเจมส์จัสตินและทิโมธีกัสตานต่างก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเลสเตอร์ก็เพิ่งคว้าตัวแพทสันดาก้ากองหน้าคนเก่งของทางเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมดังในลีกออสเตรียมาเข้าถิ่น King Power Stadium อย่างเป็นทางการ โดยจะยิงทีมชาติแซมเบียไว้2ปีรายนี้เซ็นสัญญากับทางซักจิ้งจอกเป็นเวลาถึง 5 ปี หรือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 ขณะที่ค่าตัวคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว 23 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,012 ล้านบาทกันเลยทีเดียว คาสตันเย่กลับมาร่วมแคมป์ทีมชาติเบลเยียมกันอีกครั้ง โดยงานนี้ทางทิโมธีคาสตันเย่กลับเข้ามาร่วมแคมป์ทีมชาติเบลเยียมเพื่อจะร่วมเชียร์เพื่อนร่วมทีมสู้ศึกในยูโร 2020 นี้ โดยคาสตันเย่ต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณกระดูกเบ้าตาถึง 6 ชั่วโมง หลังเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจากการปะทะกับทางดัลเลอร์คุยสเยฟในเกมรอบแบ่งกลุ่มกับทีมชาติรัสเซีย แม้ว่าคาสตันเย่คนนี้จะไม่สามารถกลับมาลงสนามได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่หลังจากออกจากโรงพยาบาล คาสตาเย่ได้เดินทางไปที่แคมป์เก็บตัวของทีมชาติเบลเยียมที่ทูบิเซ่เพื่อจะร่วมเชียร์เพื่อนร่วมทีมทำการแข่งขันกับทางอิตาลีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างฟื้นฟูอาการบาดเจ็บนั่นเอง ดาก้ารับฝันเป็นจริงร่วมทีมเลสเตอร์ โดยเพชรสันดาก้ากองหน้าตัวใหม่ของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้วัย 2 ปีรายนี้เซ็นสัญญายาว 5 ปีย้ายจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมแชมป์จากลีกออสเตรียยอมรับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลหน้า โดยเขาได้บอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้ย้ายมาเล่นกับทีมที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่มาเป็นความฝันของผมมาโดยตลอดผมมีความสุขเป็นอย่างมากมายผมมองไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้ามันเหลือเชื่อที่ผมจะได้สวมเสื้อของสโมสรแห่งนี้ผมพร้อมมากเลยนะสำหรับการลงสนามผมทนรอไม่ไหวแล้วมันมีความหมายกับผมมากมันเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริง ผมติดตามเลสเตอร์มาตลอดตั้งแต่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมติดตามพวกเขามาเสมอเจมี่ วาร์ดี้เป็นศูนย์หน้าที่เป็นแบบอย่างผมชอบสไตล์การเล่นและคุณภาพของเขาฐานะดาวยิงผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นโอกาสนะฮะเคียงข้างและก็เรียนรู้จากเขานั่นทำให้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากในภารกิจคือลีกดีที่สุดในโลกแล้วผมจะเตรียมตัวสำหรับความท้าทายในครั้งนี้แต่แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่งานที่ง่ายอย่างแน่นอนดาก้าคนนี้ก็ได้กล่าวชิงชายเอาไว้ และคลิปข่าวของทางเลสเตอร์ซิตี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ